สวัสดีครับวันนี้ผมจะเอาเบเบไปเล่นกับเพื่อนๆครับ คนที่พาไปก็คือพ่อผมนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นแล้วนะครับบ๊ายบายครับ ตอนนี้ผมมาอยู่
อืม
คืนด้วยดี
บ้านเพื่อนผมแล้วนะครับ นี่ผมกำลังเล่นเบเบครับ ผมใช้เป็นตัวดาซอสครับ เพื่อนเขาใช้เป็นตัววอลแทครับ ส่วนอีกคนหนึ่งเขาใช้เป็นฟินิกวิงครับ
เอื้อ
เอาละครับตอนนี้
ที่ชุดมีตัวเดียว
ดาซอส
ก็ไฟ
ปะทะกับ
พี่ก็ไฟ
ฟินิกวิงครับ เสมอกันครับ
อย่าเป็น
ทั้งฟินิกวิงใช้เอ็กซิมแดช
อย่าเป็น อย่า ใหญ่
ดาซอสก็ใช้เอ็กซิมแดชแต่ตอนนี้
ไป มันควบคุมยากไอ้
ฟินิกวิงออกนอกสนามเองครับ มันควบคุมยากนิดนึงนะครับฟินิกวิงเนี่ยครับ
เป็นหัวหน้าเลยด้วยเนี่ย
เพื่อนผมก็เล่นเบเบกันครับนี่
แทง
อ่าอีกคนนึงเขาก็ใช้เป็นเขาก็ใช้เป็น
ชักเอกมันชนะดาซอได้ด้วยนะมา
วอลเทเอกนะครับ
ดูช่องมา
เหมือนเดิมครับ คนเสื้อฟ้าก็ใช้
เจาะหัวเจาะหัว
เอ่อฟินิกวิงครับ
ในในมีตัวอะไรบ้าง
เหมือนเดิมครับ ผมก็ใช้ดาซอนครับ แต่ไม่มีเครื่องชูดครับถามว่าเครื่องชูดอันอื่นล่ะทำไมไม่ใช้ มันฝืดครับ ถ้าใช้อันนั้นมันแพ้แน่นอนเลยครับ คราวนี้ผมใช้เป็น เอ่อชาร์กเอกครับ สู้กับ
เร็วเร็ว
ใช่แล้ว
เอ่อวอลเทคครับวอลเทคล้มเลยครับ
รอก่อนนะ
จากนั้น
ที่ชุดมีน้อย
ผมก็เล่นเบเบดกับเพื่อนไป
วิ่งก่อน
ที่ชุดมีน้อย
เรื่อยๆครับ จนเพื่อนเขาชูดเบเบเริ่มผิดพลาดแล้วครับ
บังออกออก ออกเอาหัวออกเจาะหัวเลย
แต่ เหมือนเดิมครับไม่มีเปลี่ยน
เจาะหัวระเบิดเลย เจาะหัวระเบิดเลย
ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
ให้ผมลงคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ